ษาไทยขึ้นมาเลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย อ่าบางคนพร้อมแล้วอ่าวางลงเลยลูกไม่ต้องชูแล้วนะคะ วางเลยค่ะ นะคะ หน้ายี่สิบแปดนะคะลูก หน้ายี่สิบแปดเดี๋ยวเราจะ คือคำสั่งของเขานะคะคำสั่งบอกว่าเขียนคำในช่องว่าง ให้ถูกต้องและอ่านประโยค เห็นหรือยังคะข้างบนตัวสีดำๆเข้มเลยเขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้อง และอ่านประโยคนะคะคำสั่งแบบนี้นะคะนักเรียนมันจะมีคำ ให้เอามาเติมในช่องว่างนี้นะคะอยู่ข้างล่างเลย เดี๋ยวเราจะอ่านคำพวกนั้นก่อนนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วชี้ข้างล่างเลยนะคะชี้ที่มอม้าเลยลูกเดี๋ยวอ่านพร้อมครูสุก็ได้ และอ่านตามก็ได้นะคะครูจะอ่านคำละสองครั้งนะคะ มออะมะ ลออิลิ มะลิ มออะมะ ลออิลิ มะลิ ค่ะ ต่อไปคำที่สองลูก มออะ มะ ลออะละ กออกอ มะละกอ มออะมะ ลอ อะละ กออกอ มะละกอ ต่อไปค่ะ พอรออะพระ พอรออะพระ ต่อไปค่ะทออุทุ รออะระ ทุระ ทออุทุ รออะระ ทุระ ต่อไปค่ะกอรออะกระ ทออะทะ กระทะ กอรออะกระ ทออะทะ กระทะหมดแล้วนะคะ อ่าทีนี้เราจะอ่านคำที่หนึ่งไม่ต้องสะกดแล้วนะคะคำที่หนึ่งมะลิ ต่อไปมะละกอ ต่อไปค่ะพระ ต่อไปทุละ สุดท้ายก็คือกระทะนะคะห้าคำนี้เอาไว้เติมในช่องว่างนะคะ ทีนี้นักเรียนดูข้อที่หนึ่งมันจะไม่มีข้อนะคะบรรทัดบนเลย อ่าตามคุณครูนะคะชออะ นอฉันชอ อะนอฉันชออบอชอบชออบอชอบ รออะบอรับ รออะบอ รับ ปอรออะประ ปอรออะประ ทอ อานอทาน ทออานอทาน แล้วก็สุดท้ายคือสออุกอสุข สออุกอสุข ประโยคก็คือว่าฉันชอบรับประทานสุข เอาละค่ะลองหาคำมาเติมแล้วเดี๋ยวจะหาคนเก่งนะคะอ่ามีคนยกมือไว้รอเลยน่ารักจริงเลย น้องมีนาค่ะสามทับสองลูกเติมคำว่าอะไรดีคะ น้องมีนา
มะละกอค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ มะละกออ่ะสะกดมะละกอพร้อมกันลูกมอะมะ
มออะ มะ
ลอ
รอ
อะ
อะ
ละ
ละ
กอ
อ
กอ
กอ
มะ
มะละ
ละ กออ่ะทีนี้เอาไปเติมเลยค่ะมอก็คือมอม้าลูก
กอ
มอม้าสระอะมันจะช่องเล็กนิดนึงนักเรียนเขียนตัวหนังสือผอมนิดนึงนะคะลูก มอม้าสระอะ ต่อไปลออะละก็ลอลิงกับสระอะค่ะ สวยๆเลยนะต่อไปกอไก่ลูก ไม่พอใช่ไหม ของเราจะไม่พอนะคะนักเรียนก็บีบตัวหนังสือเล็กนิดนึงเขียนตัวผอมแต่ว่าตัว เต็มบรรทัดนะคะของ ของคุณครูมันจะซ้อนเพราะว่าช่องมันเล็กนักเรียนต้อง นักเรียนต้องมีภูมิคุ้มกันต้องทำให้พอนะคะลูกตัวผอมแต่ต้องเต็มบรรทัดนะคะสวยๆนะ อ่าต้องบีบให้เล็กนิดนึงค่ะ เพราะมันขยายไม่ได้แล้วมันบังคับด้วยคำสุดท้ายนะคะลูก ไม่เป็นไร เอาสวยๆแล้วก็ใจเย็นๆลูก ก็เขียนสระอะสั้นๆ ได้ไหมคะลูกใครเสร็จแล้วยกเงยหน้าให้ดูหน้าหน่อยใครเสร็จแล้วยกมือหน่อยค่ะ โอ้มีคนเสร็จแล้วยกมือให้เห็นแล้วหลายคนแล้ว โอเค แล้วชี้ข้อต่อไปไว้เลยลูกคนที่เสร็จแล้วแต่คนที่ยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวดูคุณครูแป๊บหนึ่ง คุณครูกำลังแก้ไขให้มันพอดีพอดีเลย อืม เราอ่านละกอก อ่า แค่นั้นใช่ไหมคะ <laughs> มันไม่ได้จริงๆใช่ไหมคะลูกไม่เป็นไรค่ะนักเรียนในในนั้นนักเรียนก็เขียนให้ดีๆสวยๆเลยนะคะอันนี้คุณครูจะยังไม่ลบแต่ถ้าของนักเรียนถ้ามันเป็นแบบนี้ต้องลบนะคะลูกมันเป็นตัวหนังสือซ้อนกันไม่สวยนะคะลูก เอาละค่ะข้อที่สอง ข้อที่สอง อ่าพออุนอคุณ พออุนอคุณ ยอ อายอยาย ยอ อายอยายชอไอชัยไม่โทใช้ชอไอ ชัยไม่โท ใช้ดออกอ ดอกดออกอ ดอกเว้นวรรคนะคะบอ อู บู ชออาชา บูชา มันมีสองช่องไว้ให้เติมเลยนะคะคุณยายใช้ดอกอ่ะเติมช่องนี้ก่อนดอกอะไรคะเดี๋ยวหาคนเก่งก่อน ดอกอะไรดีนะ ดอกอะไรคะยกมือหน่อยค่ะเอามีคนยกมือแล้ว
อ่ะ
อ่าน้องสเนลค่ะสามทับสองลูก
ตอบดิ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกน้องสเนลจะตอบคำว่าอะไรลูกคุณยายใช้ดอกอะไรคะ
มะ
มะอะไรลูก
มะลิค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะสะกดมะลิพร้อมกันมออะมะ ลอ อิลิ
ลิ มะ
มะลิอ่าแล้วลงไปเติมเลยลูกมอก็คือมอม้านะคะเติมในช่อง
ลิ
แรกนะคะช่องที่หนึ่งมออะมะ ลออิ ลิ มะลิเก่งมากเลยค่ะแล้วอ่านต่อไปบออูบูชออาชาบูชาอะไรคะ อ่าเดี๋ยวหาคนยกมือก่อนใครยกมือคนหนึ่งนะ
ตอบ
ไหน อ้าวเห็นแล้วค่ะคนยกมือ น้อง
พระ
เข็ม นะคะจิรนันท์พลอาจ
พออะพระ
พอรอ
พอรออะพระค่ะ
อ๋อพอรออะพระเก่งมากเลยค่ะอ่ะเติมเลยนะคะพอก็คือพอพานลูก พอพานลากจากเส้นบนลงมาเลยอ่ะรอก็คือรอเรือ อะก็คือสระอะนะคะได้ประโยคที่สมบูรณ์แล้ว อ่านอีกรอบหนึ่งค่ะคุณยายใช้ดอกมะลิบูชาพระ เสร็จไปแล้วสองข้อค่ะเก่งมากเลยต่อไป ข้อต่อไปนะคะ คอ อุนอคุณ คออุนอ คุณ พออพอไม้เอกพ่อ พออพอไม้เอกพ่อ ปอ ไอ ไป ปอ ไอไป นะคะเว้นวรรคต่อไปค่ะตออางอต่างไม้เอกต่าง ตอ อางอต่างไม้เอกต่าง จออะงอจัง จอ อะงอจัง หอ วอ อะดอวัด หอ วอ อะดอวัด คุณพ่อไปต่างจังหวัดเติมคำว่าอะไรดีเอ่ย หาคนเก่งก่อนนะคะหรือใครยกมือ ใครเอ่ยยกมือจะตอบคุณครูโสได้ พี่เมีย เอาละค่ะน้องพี่เมียเติมคำว่าอะไรดีลูก
ธุระ
ทุระ สะกดคำว่าทุระพร้อมกันลูกทอ
ทออุ
ทุ
ทุ
รอ
รออะ
อะ ระ
ระ
ทุ
ธุ
ระ
ระ
ทอก็คือทอธงนะคะดูดีๆนะทอธงนะคะอ่ะเขียนเลยค่ะ ทอก็คือทอธงคนที่ตอบได้เมื่อกี้เก่งมากเลยค่ะ อ่าทออุทุ สระอุ รออะระก็คือรอเรือเติมสระอะเข้าไปข้างรอเรือ เก่งมากเลยค่ะเป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้วอ่านว่าคุณพ่อไป ธุระต่างจังหวัด เสร็จหรือยังเอ่ยเสร็จแล้วตบมือตัวเอง ค่ะ มันเบาเหรอคะ ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายเลย คออุนอคุณ คออุนอคุณ มอแอแม่ไม้เอกแม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่ ทออดอทอด ทออดอทอด ปอลออาปลา ปอลออาปลา นอไอ ใน นอไอ ใน คุณแม่ทอดปลาในใครจะตอบคุณครูสูตรได้ยกมือค่ะ โอ้ ดูซิดูหน่อยดูหน่อย วินอ่าเห็นแล้วค่ะน้องวินเนอร์อ่า ตอบว่าอะไรลูก น้องวินเนอร์ยังไม่ได้เปิดไมค์เลยลูกเปิดไมค์ก่อน วินเนอร์ครับ
ครับ
คะ
กระทะ
กระทะค่ะกระทะสะกดยังไงค่ะสะกดพร้อมกันลูกกรอ อะ กระ
กระ
ทอ อะ ทะ
ทะ
กระทะ
ทะ
ลงมือเขียนค่ะกอก็คือกอไก่ลูก กอ รอก็คือรอเรือ อะ คือสระอะอ่านว่ากรออะ กระต่อไปทะ ทออะ ทะทอทหาร แล้วก็สระอะ เอาละค่ะทีนี้อ่านให้เป็นประโยคเลยคุณแม่ทอดปลาในกระทะ เสร็จหรือยังเอ่ยเสร็จแล้วเก่งมากเลยค่ะทีนี้ เหลือเขียนชื่อนะคะ อ่านักเรียนบรรทัดสุดท้ายเห็นไหมคะชออือชื่อไม่เอกชื่อนักเรียนเขียนชื่อเลยนะคะ เขียนชื่อตัวเองเลยเด็กชายเด็กหญิง แล้วก็ชั้นอสามทับอะไรใส่ลงไปเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะหัดเขียนชื่อนามสกุลตัวเองหมายเวลาขึ้นปหนึ่งแล้วนักเรียนจะเป็นคนเก่งละเขียนชื่อตัวเองได้ไม่ต้องดูอันเก่านะคะ เสร็จหรือยังเอ่ยใครเสร็จแล้วเงยหน้าให้คุณครูสุดูหน้าหน่อยลูก อ่ามีคนเสร็จแล้วนั่งตัวตรงแล้ว เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวไปหัดอ่านนะคะลูก อันนี้จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ อ่านักเรียนไปหัดอ่านได้เลยหัดสะกดทุกวันทุกวันจะเป็นคนเก่งอ่านหนังสือคล่องนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะนักเรียนไปหัดอ่านเติมได้เลยนะคะนักเรียนพนมมือขึ้นมาขอบพระคุณครูสุด้วยนะคะ อ่าแล้วก้มหน้าลงไปลูก ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ